โอ้ย เพลงแหละติดบ่นี่
แต่งหน้ามาตีหน้าเหลืองแท้
แมนพ่อดูใส่กาวแต่ง
เดี๋ยวคือหน้าเหลืองแท้
แม่เอาอันนี้ลูกโป่งไปแล้ว
ไม่ละ
มันเป็นตะกี้
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป สามใบเถาเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้พ่อการก็ได้
ขอโทษค่ะพ่อ
ปาดอีหนึ่งเถากูมู ผู้ใด ผู้น่ะอีทั้งผู้
ผู้ใดผู้ใดผู้ใด
ว่าไผ่พังกับเสียแล้วเนาะสิบสาม
โอ้ยไปจิไปเสือเนาะ กับสามสิบเอ็ดเขาก็ยังมาติด
ไปทางนี้
ออกซิเจนหนูอยู่ไหน
วางไว้กับพ่อเอก
โอ้
จำได้อยู่
อีหลาออกทางพี่ ออกออกออกทางพี่ลูก
ขึ้นนี้ขึ้นนี้
เพราะการหยุด
ซุ่มแต่ขากัน
เราคิดฮอดเราคิดฮอดเราไม่เห็นหน้า
มันอาบน้ำเลยบอ
อาบแล้วจ้า
อาบน้ำแล้วบอ บ้านไหม
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ไปไหน
บลู
ไม่ได้แบบไป
ไปแบบบ่มีจุดหมาย ไปแบบเรื่อยๆ
แม่ของกินเต็มเลย
แม่ของกินเต็มเลยว่าสั่น
เดี๋ยว
แต่งหน้าเหมือนกันเลยนะนี่ สวัสดีค่ะ เบิ่งเบิ่งมันเต็ม น่าจะเลี้ยวไปเลยล่ะมือเนี่ย โหลดได้บ่คลิป อ๋อได้โอเค ไม่รู้นะเตี๋ยฟรีเนาะจ้ามือนี่ฟรีฟรีฟรี
เก็บดอกไม้ตามศรัทธา ดอกไม้ตามศรัทธา
แม่เอฟซีหนูได้เนี่ย
กินเลยลูกกินเลยกินเลย
โอ้นี่กระสิบมาเนาะสาธุใหญ่ติดเด้อ
ขอบคุณค่ะ ผ่านด้วยกันขอบคุณค่ะ เอาวันไหนล่ะ วันใหม่กับบ่กล้าย่างใกล้เอื้อยเพราะว่า <laughs> ยามพี่ๆ เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปกันน้องก็คือเข้าใจนะว่าน้องแบบ น้องก็แบบว่า เตรียมตัวน่ะนะทุกคนจึงจะดูกระโปกกระเปจั่งซี้อะจริงๆในใจนางลึกๆอะนางพี่สัมผัสได้ถึงความ ความเจียมเนื้อเจียมตัวนะทุกคน จริงๆนางไม่กล้าเล่นกับอุ๋งอิ๋งนะแต่อุ๋งอิ๋งน่ะเป็นคนแบบชวนตลอดว่าวันใหม่มาหาพี่ก็ได้นะมาเล่นกับพี่ก็ได้นะมาตั้งหมอนในเต็นท์พี่ก็ได้นะมาให้พี่หมอนอิงพี่แองจี้ตั้งให้ก็ได้นะอะไรเงี้ยคือเอื้อยก็คือมีความหวังดีกับน้องแล้วน้องจั่งแบบน้องจั่งกล้ามาชวนหลายรอบมากเดะส่วนนางสิกล้ามานางบ่กล้ามานางแบบว่าหนูเกรงใจหนูไม่อยากกวนน่ารักมากเบิดแล้วไปทางพุ่นบ่
พ่อด่ามันพ่อเลยด่ามันพ่อเลย เอาหลบมาก่อนก็ได้ลูก ไปกัน
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะระวังรถนะจ๊ะแม่แม่
เดี๋ยวแม่ดูกล้องก่อนนะ
เรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะขอโทษค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
พี่ถ่ายรูปน้ำเนี่ย
เปลี่ยนกันถ่ายเนาะ
เดี๋ยวหนูถ่ายให้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวแม่ถ่ายด้วยกันก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ที่ที่ไม่ไม่คนละคนละคนไง
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ที่มอด บริเวณวัดแล้ว ก็มาบูชา
บัฟฟาโลวันนี้ไหม
ซึ่งดอกไม้ธูปเทียนบูชา หลวงปู่คำหลวงปู่จระเข้
ฮะ อุ๊ย อุ๊ยหมาน้อย
ผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่เป็นผู้บ้านผู้เมืองของชาวตำบลโนนแดงและชาวอำเภอบ้านข่าวของเขาทุกท่านทุกคน
คนน้อย คนน้อยคนน้อย
ตอนนี้ญาติโยมอาศิมาฮอดบ้าน
หนูไปซื้อของกินก่อนนะ
ถึงบริเวณวัดแล้ว
แม่
อาตอนนี้ก็หมอลำก็ยังบ้านเด่นเนาะ
หนูไปซื้อของกินก่อนนะวะสั
เขาก็มา บูชาธูปเทียน
เมียอาจารย์มอดกับผู้งามเนาะ
ดอกไม้ ไป สักการะ ดวงวิญญาณของหลวงปู่คำหลวงปู่จระเข้ ซึ่ง หลวงปู่คำหลวงปู่จระเข้นี่ก็เป็นพระ ผู้บ้านผู้เมือง เป็น ดวงวิญญาณของหลวงปู่คำ ที่ญาติโยมพ่อแม่ชาวตำบลโนนแดงของเขา
ขอบคุณนะ
ที่รู้จักกันดี ในนามของหลวงปู่คำ หลวงปู่จระเข้หลวงปู่คำหลวงปู่จระเข้ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ใจบุญก็
วันใหม่มันไปหาซื้อแนวกินแล้วน้อย
มาบูชา
มันหิว
ซึ่งดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้ธูปเทียนไปสักการะ ดวงวิญญาณของหลวงปู่คำหลวงปู่จระเข้
มันหาแนวกินอีกแล้ว
ทางทิศเหนือพี่เด้อ ทางทิศเหนือ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าบางคนก็บ่ฮู้ว่า
ขอโทรศัพท์หน่อยนะคะ
หลวงปู่คำอยู่ไส มณฑปของหลวงปู่คำก็อยู่ทางทิศเหนือ ทางทิศเหนือพี่ละเขาก็ย่างมาเรื่อยๆย่างหาเอาบางทีร้านค้าก็บัง
เชิญเลยค่ะ คุณพี่เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
บ่เห็นเนาะทางคณะกรรมการของเขา
เรียบร้อยค่ะ
ก็ได้ เตรียมดอกไม้
ค่ะ
ธูปเทียนไว้ ต้อนรับศรัทธา บรรดาญาติโยมสาธุชน ผู้มีจิตใจเป็นศรัทธา
มันอยากกินหยังบูมันยังไปเลาะแล้วพ่อ
เป็นมหากุศล
พอกันใช้ไปแล้วจะพี่น้องจ้าไปจัดการมันใหม่แล้ว
ก็มาบูชาดอกไม้ธูปเทียน ตอนนี้ก็เวลาก็หกโมงน้อยๆแล้วก็ตอนนี้ก็ทำไว้มันทำไว้ บรรลับก็ บอน จัดสถานที่จัด สิ่งจัดของบ้านแล้ว
ความ น่ารัก
เขาก็มาทำบุญก่อน ทำบุญตามกำลังศรัทธาของเขา มีสไลด์ก็หยอดตู้หรือว่าที่คณะกรรมการของเรา รอรับสายทานศรัทธาจากญาติโยมพ่อแม่